และก่อนที่ตัวละครตัวใหม่อย่างโซนิกระดับ UR V.2 จะเข้าในเซิร์ฟเวอร์จีนกระผมเองก็ต้องมาทำการล้างดวงกันสักนิดหนึ่ง เนื่องจากตัวละครตัวนี้ตัวละครของเขามันบังคับต้องมีทุกคน เพราะฉะนั้นผมเองก็ต้องมีให้ได้ ถึงแม้ว่าตั๋วดำของผมที่เตรียมไว้มันไม่เพียงพอ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบก็ตามผมเองก็อาจจะจัดแต่ไม่น่าจะใช่ ไอ ดี นี้นะครับ เพราะถ้าหากเปิดมาใน ไอ ดี นี้แล้วมันไม่ได้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยบอกตามตรงว่าซวยแบบซวยยับยับเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงการสุ่มเจ้าตัวโซนิกระดับ UR V.2 มาแน่นอนไม่ต้องห่วงเพราะผมเตรียมตั๋วไว้เรียบร้อยและก็เตรียม ไอ ดี ไว้ให้เขาเรียบร้อยแล้วด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอ ดี นั้นผมเองก็อาจจะแจกให้กับผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมถ้าหากว่ามีผู้ชมเข้ามารับชมกันเยอะ รวมไปถึงมีการคอมเมนต์มากมาย ผมเองก็จะทำการจัดแจกไปเลยนะครับภายใน ไอ ดี นั้นบอกเลยว่ามีตัวละครเก่งๆค่อนข้างที่จะเยอะนิดหนึ่งประมาณสองตัว เพื่อนๆท่านใดที่อยากได้เนี่ยเตรียมตัวรอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับและเอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมรายละเอียดของภายในคลิปวิดีโอนี้ทั้งหมดก็อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ
เติมเกม Etheria Restart ในราคาถูกกว่าเติมเองได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไว เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีก หนึ่ง แพ็คแถม Richman Coin ไว้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้กระผมเองจะมาทำการสุ่มตั๋วเหลืองล้างดวงล้างซวยล้างเกลือกันไปสักก่อนนะครับผมแล้วก็สำหรับ ไอ ดี นี้ที่ผมเตรียมตัวตัวดำรอเจ้าตัวโซนิกร่างที่สองอยู่ก็จะมีตัวละครประมาณนี้เลย เพื่อนเพื่อนท่านใดที่อยากจะได้ ไอ ดี นี้นะครับโปรดรับชมกันให้ดีนะครับว่า ไอ ดี นี้มีตัวละครอะไรที่เพื่อนๆนั้นถูกตาถูกใจกันบ้างไม่ว่าจะเป็นบรรดาพวกตัวละครระดับ UR ก็จัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับผมจำนวน เก้า ตัวประมาณนี้ ส่วน เอส เอส อาร์ บวกนะครับจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวละคร นอกนั้นก็จะเป็นระดับ เอส เอส อาร์ ซะส่วนใหญ่เลยนะ แล้วก็ลูกแก้วกับทรัพยากรอื่นๆที่ผมเตรียมไว้ก็จะมีประมาณนี้เลยครับ บอกเลยว่าแน่นแบบจุกๆ แต่สิ่งที่ขาดไปเนี่ยนั่นก็คือตัวดำรูปหมัดนั่นเองสำหรับตัวดำตัวนี้ที่เอาไปเปิดตัวละครโซนิกระดับ UR คาดว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ใบก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ ส่วนในเรื่องอาวุธอุปกรณ์เฉพาะ สาม ดาวก็คาดว่าจะได้เช่นเดียวกันเพราะว่าอาวุธเนี่ยมันการันตีอยู่ที่ เจ็ดสิบ ใบนะ ตอนนี้ขาดอีกแค่ เก้า ใบเท่านั้น รอรับฟรีตรงนี้เรื่อยๆ เดี๋ยวก็ครบครับ แถมมีของรางวัลตรงนี้ให้เราได้เก็บอีกด้วยนะจ๊ะ หรือเอาเข้าจริงถ้าเกิดว่าผมมีเพชรเหลือๆเนี่ยมาเปิดอันนี้ก็ได้นะครับผมมันซื้อได้ สอง แพ็คก็ได้ หก ตั๋ว หาเปิดตอนแจกฟรี โอ้ยแป๊บๆก็ได้นะครับผมใครที่เอา ไอ ดี นี้ไปหรือว่าโชคดีได้ ไอ ดี นี้ไปเนี่ยคุ้มแบบสุดๆ รวมไปถึงใครที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วอยากจะเติมเงินเกมของทางตัวแบงค์เขียวแบงค์ส้มทั้งหมดก็จัดไปเลยครับผมสปอนเซอร์ตามนี้ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค สามสิบเจ็ด คูปองในราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งหมื่น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก คูปองในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกๆท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกาชากันเลยดีกว่านะครับในดอกแรกจังหวะนี้ขอเป็นตั๋วแดงไปก่อนเลยนะครับสำหรับตู้นี้ก็จะเป็นตู้เพิ่มอัตรา rate drop ของเจ้าตัวราชาทะเลลึกร่าง เอส เอส อาร์ นะแต่ถ้าอยากจะเปิดจริงๆเนี่ยแนะนำว่าให้มาเปิดตู้ตั๋วแดงธรรมดาจะดีกว่าเพราะตัวละครมันเยอะมากๆอีกทั้งนะตอนนี้มันอัปเดตตัวละครเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในจังหวะนี้มีตั๋วแดงอยู่ ห้าสิบแปด ใบเราเองก็จัดกันให้ครบไปเลยนะจำนวน ห้าสิบ ใบ ขอลองลุ้นกันหน่อยนะครับว่าภายใน ห้าสิบ ใบนี้เราจะดวงดีหรือไม่แต่ปรากฏออกมาโอ้โหใบที่ ยี่สิบ ดวงดีแล้วนะครับคุณผู้ชมได้ระดับ เอส เอส อาร์ มาจำนวนหนึ่งตัวอัศวินจักรกลระดับ เอส เอส อาร์ นั่นเองมาต่ออีก สิบ ตั๋วแดงครับผมในส่วนนี้โอ้โห ดวงดีแบบต่อเนื่องครับคุณผู้ชมโอ้โหเป็นไงล่ะโกริบาส เอส เอส อาร์ จัดมาอีกหนึ่งทองครับผมโอ้โห ดวงดีจัดจัดคาดว่าเดือนหน้าในวันที่หนึ่งนี้หรือว่าคืนนี้ดวงดีอย่างแน่นอนเจ้าตัวโซนิกระดับ ยู อาร์ ในเวอร์ชั่นที่สองนั่นเองและจังหวะนี้ครับผมในรอบที่สามรอบนี้ปรากฏออกมาเป็นยังไงเอ่ยโอ้โหเรียบร้อยไปหนึ่งตัวเป็นการเกิด เอส อาร์ นั่นเองส่วนสิบใบในครั้งสุดท้ายจังหวะนี้ก็ปรากฏออกมาเป็น เอส อาร์ เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมสงสัยคาดว่าดวงเราจะหายไปแล้วไงเมื่อกี้นะครับโอ้โหได้สีทองสองตัวติดแบบเน้นๆยังไงผมว่าคืนนี้ไม่น่ารอดครับผมตอนตีสี่เจ้าตัวโซนิก ยู อาร์ เวอร์ชันที่สองเข้ามาปุ๊บผมทุ่มไปเลยครับผมสำหรับตัวดำที่มีอยู่นะตอนนี้มีกี่ใบก็เปิดให้หมดเปิดจัดยับให้มันครบๆไปเลยถ้าดวงดีมันก็ได้นะครับถ้าหากว่าดวงไม่ดีใครจะเอา ไอ ดี นี้ไปทำอะไรก็เอาไปเลยนะครับและคิดดูสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ได้ไปนะบอกเลยว่าเล่นคุ้มๆนะครับเพราะตัวแต่ละตัวเนี่ยมันก็ยังคงเป็น meta ที่เล่นได้อยู่นิดหนึ่งนะจ๊ะมาครับคุณผู้ชมตอนนี้ยังไม่จบเพราะว่าเรายังเหลือตั๋วเหลืองอีกตั้งห้าร้อยกว่าใบเดี๋ยวมาเปิดเล่นๆกันสักนิดหนึ่งนะครับผมมารอลุ้นกันว่าการเปิดตั๋วเหลืองอันนี้เราจะได้ เอส เอส อาร์ ทั้งหมดกี่ตัวภายในสักประมาณแปดสิบใบก็น่าจะพอนะจัดกันมาครับผมในรอบที่สองครับผมรอบยี่สิบตั๋วนะครับผมรอบนี้โอ้โหเกลือแบบเน้นๆต่อกันมาอีกรอบที่สิบตั๋วนะครับผมโอ้โห รู้สึกว่าน่าจะได้ยากกว่าระดับตั๋วแดงนะลุยกันมาต่อครับผมในรอบนี้ยังไงกันดีครับโอ้โหคุณผู้ชมผมว่าการล้างดวงล้างซวยเนี่ยมันน่าจะได้ผลนะเพราะเปิดตั๋วเหลืองมาเนี่ยโอ้โหความเกลือนี่คือมาเต็มนะครับเป็นตั๋วที่เปิดได้ยากมากๆนะในระดับ เอส เอส อาร์ ในส่วนนี้อัตราการ drop ของไอ้ตั๋วเหลืองเนี่ยคือแบบอย่างโหดเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหในที่สุดก็ได้มาสักทีหนึ่งนะครับระดับ เอส เอส อาร์ นั่นก็คือราชาใต้ดิน เอส เอส อาร์ นั่นเองสาเหตุที่มันออกยากเนี่ยเนื่องจากตัวละคร เอส เอส อาร์ มันมีน้อยนะครับในตู้ตั๋วเหลืองส่วนตู้ตั๋วแดงเพื่อนๆก็น่าจะทราบกันดีนะครับโอกาสออกตั้ง ศูนย์ จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอส เอส อาร์ แบบตัวปกติทั่วไปนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหในส่วนนี้ drop ดีกว่าเยอะเลยนะแต่จะว่าไปเดี๋ยวผมขออีกสักหน่อยหนึ่งนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี หลักของผมแล้วมาลองลุ้นกันสักนิดหนึ่งว่าจะได้อะไรดีๆหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ไปเปิดใน ไอ ดี ลองที่จะแจกฟรีแต่อันนี้เป็น ไอ ดี หลักที่จะเล่นเองเพราะฉะนั้นรอบนี้รอบที่สองจัดเกลือมาก่อนเลยนะครับผมจำนวนหนึ่งตัวหรือว่าสองครั้งจัดกันมาต่ออีกหนึ่งรอบครับผมโดนโดนไปทั้งหมดเนี่ยห้าสิบตัวแล้วนะความโกงความเกลือนี่คือมาแบบเหนียวแน่นมากๆนะคุณผู้ชมลองดูกันสักหน่อยสิภายในหนึ่งร้อยตัวเนี่ยมันจะได้ เอส เอส อาร์ สักหนึ่งตัวหรือไม่เนื่องจากอัตราการ drop เอส เอส อาร์ ของเขาอย่างที่เราทราบกันดีว่ามันโคตรน้อยสุดๆในส่วนนี้ก็เปิดมาจนครบครับผมโอ้โหหนึ่งร้อยตัวสุ่มได้สักทีหนึ่งตัวนะเป็นเกริวกันชุบระดับ เอส เอส อาร์ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้แล้วนะครับในที่สุดก็ได้มาสักทีนึงแล้วก็เป็นตัวละครที่โชคดีด้วยนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เดี๋ยวเอาไปปั้นเป็นระดับ เอส เอส อาร์ บวกได้นั่นเองเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงผมเตรียมอดใจรอเลยครับผมสำหรับคืนนี้ตีสี่โซนิกระดับ ยู อาร์ ในร่างที่สองหวังว่าดวงผมจะดีเปิดได้มันมานะครับถ้าหากว่าได้มาเนี่ย ไอ ดี นี้ก็ยังคงแจกให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมเลยนะโอ้โหใครจะเป็นผู้โชคดีก็ต้องมารอลุ้นกันเลยนะครับส่วนในเซิร์ฟเวอร์ไทยคืนนี้ใครจะจัดเจ้าตัวราชาใต้ดินระดับ ยู อาร์ ตัวนี้ก็ต้องคิดให้ดีนะครับผมว่าเราจะเล่นตัวละครของเขามันจริงๆจังๆหรือไม่เนื่องจากความสามารถของเขาทั้งหมดเดี๋ยวมันจะโดนแก้ทางภายในอนาคตข้างหน้าประมาณ สามสี่ เดือนซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องคิดกันแล้วนะครับว่าเราจะจัดดีหรือไม่จัดกันดีเพราะเอาเข้าจริงพวกตัวละครระดับ ยู อาร์ ตัวใหม่ทั้งหมดมันจะอัปเดตมาโกกว่าตัวละครตัวอื่นอย่างเยอะเลยนะครับเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้ผมเองก็ขอตัวลากันไปก่อนก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้หรือคลิปวิดีโอนี้จบลงกันไปเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน